ดวงวันพุธกลางคืนนะครับหรือราอิทธิพลของราหูจะเป็นอย่างไรช่วงเดือนธันวาคม 2567 เรามาดูกันครับ งานหรือธุรกิจคนที่เกิดวันพุธกลางคืนช่วงธันวาคมเป็นแบบนี้ น่าจะปรากฏไปทางบุญทางกุศลนะเพราะว่า ถ้ามีเลข5นำนะครับ 0220เนี่ยนัยยะหนึ่งหมายถึงการเสียทรัพย์เจอโอกาสเจอปัญหาเจอเรื่องไม่ดีแต่เลขของพฤหัสคือเลข5เนี่ยมีกำลังมากกว่าผมว่า น่าจะไปทางที่เป็นประโยชน์เนาะ ถ้าคนนั้นเป็นคนที่มุ่งทำบุญผมว่าเขาได้เสียสละตนเพื่อทำประโยชน์เยอะ นะครับ ทีนี้ถ้าคนนั้นไม่ได้มุ่งทำบุญแล้วเกิดในช่วงเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ก็ให้ระวังว่ามีปัญหาแบบมืดๆซ่อนมาเหมือนคนไม่ถูกใจเราแล้วไม่แสดงออก มีคลื่นใต้น้ำ นะครับเล่นงานกัน ถ้ามองเป็นเรื่องงานก็จะมีอะไรที่เป็นงานแบบเหนื่อยใจหนักใจเข้ามานะครับเราไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่ ออกแนวว่าทำไปก็ไม่ได้ปรากฏว่าเป็นผลงานของฉัน ถ้าปรับมุมมองเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับการค้าการขายแบบนี้ กลายเป็นว่าออกแนวการกุศลหรือกำไรน้อยหรือขาดทุนก็ให้ระวังการลงทุนใหญ่เลี่ยงได้ก็ไม่ต้องลงทุนใหญ่นะครับเพราะมันเป็นช่วงที่ดูแล้วฝืดเคืองมากกว่าจะได้รับ เนาะ เอาใจช่วยนะครับเอาละถัดมาคนวันพุธกลางคืนความรักความสัมพันธ์คนใกล้ชิดรอบข้างที่บ้านที่ทำงานจะเป็นอย่างไรหนอ ก็ปรากฏเป็นแบบนี้ครับ น่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครใช้เวลาอยู่กับตัวเองปลีกวิเวกไม่ยุ่งกับใครต่อให้มีความวุ่นวายแค่ไหนกลายเป็นว่าคนนี้รู้สึกว่าตัวเองสงบ หรือไม่อยากยุ่งกับสังคมนะครับเพราะว่าตัวเลข99เนี่ยมันแทนการหลีกนี้ เราเรียกหลีกปลีกตัวจากสังคมประมาณนี้นะครับไม่ยุ่งกับใครต่อให้วุ่นวายฉันก็ไม่เกี่ยวเนาะ จิตว่างประมาณนั้น
ผมชื่อฮาร์นะครับชัยการ ฮะ ทำงานเกี่ยวกับ graphic design ครับออกแบบ ผมป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษครับรักษามาตอนนี้ก็ประมาณ14ปีแล้วก็จริงๆอาการแรกเริ่มก็คือเกิดจากความเครียดแล้วเราก็ไม่ค่อยกินข้าวเช้าครับตอนเด็กๆมันก็เลยทำให้เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษขึ้นมาก็มีเหนื่อยง่ายใจสั่นแล้วก็น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วครับอันนี้ก็คุณแม่ก็พาไปตรวจก็เลยพบว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษก็รักษาต่อเนื่องมาจนณปัจจุบันครับช่วงแรกก็คือกินยาไทรอยด์ตามที่คุณหมอเขากำหนดแล้วก็ถ้าเกิดว่าผลเลือดดีก็จะได้หยุดยาแต่ว่าคนที่หยุดยาแล้วจะหายจากโรคไทรอยด์มีโอกาสแค่ 30% ซึ่งผมก็ไม่ได้เป็น 30% ในกลุ่มนั้นก็เลยรักษาด้วยยาต่อจริงๆเริ่มกินอาหารเสริมของอาจารย์นะครับช่วงเดือนมิถุนาครับแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราดื้อด้วยเราไม่ได้แบบตั้งใจที่จะกินอะไรอย่างเงี้ยครับก็กินของอาจารย์1เม็ดปรากฏว่าผลเลือดอ่ะมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆจากที่ผ่านมาในช่วงก็คือผลเลือดมันก็จะแกว่งไปแกว่งมาเดี๋ยวสูงบ้างเดี๋ยวต่ำบ้างก็คือยังคุมไม่ได้พอเรากินไปแค่1เม็ดแล้วเราตรวจปุ๊บปรากฏว่า มันดีขึ้นผลเลือดมันลงทุกอย่างลงค่าทุกอย่างลงฮอร์โมนเริ่มสมดุลขึ้นคุณหมอก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงทีนี้อาจารย์ก็เหมือนแล้วว่า เราลองกิน2เม็ดดูเต็มๆดูไหมก็ตอนเช้าก็เป็นก่อนอาหารตอนเย็นก็ก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็กินประมาณ3อาทิตย์ก่อนไปตรวจไทรอยด์พอไปตรวจเสร็จก็ได้รับข่าวดีครับไทรอยด์เราดีขึ้นมากเลยทั้งที่เหมือนกับตัวผมเองอะทำกิจกรรมที่มันสวนกับ การรักษาครับคือนอนดึกไม่ได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะหายช้าแต่พอเราได้อาหารเสริมครับเราก็ดีขึ้นจนตอนนี้ได้รับข่าวดีก็คือได้หยุดยาไทรอยด์แล้วคือไม่ต้องกินยาก็ดีใจมากครับเพราะว่าเราก็เหมือน ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปไม่มีโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณอาจารย์มากจริงๆครับที่แนะนำอาหารเสริมตัวนี้ให้กิน
การเงินคนวันพุธกลางคืนจะเป็นแบบไหนล่ะ มาดูกันนะครับ ช่วงธันวา 2567 ปรากฏเป็น 3 ใบนี้ การเงิน มีเรื่องให้จ่ายให้ต้องลงทุนหรือต้องจ่ายก่อน นะครับ เพราะว่ามันเป็นพลังของความวุ่นวาย 34 และ 38 แต่ เลข 1เนี่ยเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความมั่นคงนะครับ หรือ สิ่งที่ทำแล้วมีอนาคต ผมมองเป็นแบบนี้ ฉะนั้นการจ่ายไปก็เพื่อจะเกิดประโยชน์ยั่งยืนในอนาคต ก็ต้องเป็นคนโอนนะครับ เป็นคนรับภาระเรื่องการจ่ายสตางค์การจัดการพวกนี้ ก็ ถือว่าเงิน จ่ายไปแล้วเกิดประโยชน์ก็แล้วกันเนาะ ส่วนเรื่องโชคเสี่ยงดวง มีบ้างนะครับ ถ้าจะเสี่ยงดวงเนี่ยผมว่าทำได้ระดับหนึ่ง แต่คงไม่ใช่แบบ ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับ เพราะว่า ตัวเลขที่ดันว่าถูกรางวัลใหญ่เนี่ยไม่ปรากฏ แต่มันมีเสี่ยงโชคได้บ้างเนาะ เอาละนี่คือทั้งหมดของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนช่วงเดือนธันวาคม 2567 ครับ